ครับอีกเรื่องหนึ่งที่พี่น้องถามกันเข้ามาเยอะแล้วก็อยากรู้กันมากก็คือเรื่องของภาษาแปลกๆ อี พี นี้เราจะมารีวิวด้วยกันว่าภาษาแปลกๆคืออะไรเกิดขึ้นเมื่อไรแล้วก็พระคัมภีร์สอนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
C G N T V.
พบกับผมเอกชาติชายในรีวิวภาษาแปลกๆไปดูกัน ภาษาแปลกๆเป็นของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ประการหนึ่งที่เป็นการที่พระเจ้าทรงเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างให้เราได้รับรู้ผ่านทางภาษาที่คนคนนั้นไม่เคยพูดมาก่อนเลยแล้วก็สามารถพูดได้เป็นการเหนือธรรมชาติภาษาแปลกๆนี่ครับเกิดขึ้นหรือว่าปรากฏครั้งแรกในพระคัมภีร์ใหม่ในพระธรรมกิจการบทที่สองครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึงพวกสาวกรวมตัวอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกันในทันใดนั้นมีเสียงมาจากฟ้าเหมือนเสียงพายุแรงกล้าดังก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้นและพวกเขาเห็นบางสิ่งที่คล้ายเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้นแผ่กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคนพวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงให้พูดพี่น้องครับในกิจการบทที่สองเนี่ยนะครับอาจจะมีคำว่าภาษาแปลกๆภาษาอื่นๆแตกต่างกันไปแต่เมื่อเรากลับไปดูในฉบับภาษากรีกเนี่ยนะครับก็เป็นคำที่มาจากรากศัพท์คำเดียวกันที่ใช้คำว่ากลอสลอเลียซึ่งหมายถึงลิ้นซึ่งคำว่าลิ้นในภาษากรีกเนี่ยก็แปลว่าภาษาด้วยเช่นกันดังนั้นเราจึงเห็นว่าในภาษาอังกฤษนะครับจึงใช้คำว่า tongues ที่แปลว่าลิ้นแทนคำว่าภาษาแปลกๆไปเลยพี่น้องครับเหตุการณ์ในกิจการบทที่สองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาสถิตกับผู้เชื่ออย่างถาวรเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลกนี้ถ้าเราจะคุยกันเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องกลับไปดูใน อี พี ที่เป็นการรีวิวพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครกันก่อนบ้างนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าในสมัยพันธสัญญาเดิมเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้สถิตอยู่กับผู้เชื่ออย่างถาวรแต่ในสมัยพันธสัญญาใหม่เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับผู้เชื่ออย่างถาวรซึ่งกิจการบทที่สองครับเป็นจุดเริ่มต้นของการสถิตอยู่ด้วยในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนและเราก็พบว่าพระองค์ทรงใช้การที่ผู้เชื่อเนี่ยพูดภาษาอื่นๆได้นะครับเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เชื่อเนี่ยรู้ตัวว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาสถิตกับชีวิตของเขาแล้วนะครับสิ่งสำคัญในตรงนี้เราจะเน้นไปที่คำว่าภาษาอื่นๆเพราะว่าในบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับระบุไว้ว่าภาษาเหล่านี้เนี่ยซึ่งมีทั้งพวกยิวกับพวกที่เข้าจารีตยิวและเป็นชาวครีตและชาวอาระเบียเราต่างได้ยินคนเหล่านี้กล่าวถึงกิจการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในภาษาของเราเองคำว่าในภาษาของเราเองแปลว่าภาษาอื่นๆหรือภาษาแปลกๆที่คนหนึ่งร้อยยี่สิบคนพูดออกมาในกิจการบทที่สองเนี่ยเป็นภาษาที่มีตัวตนอยู่ในเวลานั้นและทุกๆภาษาที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมีคนบริเวณนั้นเข้าใจภาษาเหล่านั้นอยู่จึงแปลพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าภาษาอื่นๆ ทำไมพระเจ้าจึงทรงให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลนะครับเราก็จะพบว่าคนยิวเนี่ยภาคภูมิใจในชนชาติของเขาเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการทรงเลือกให้เข้ามาเป็นคนของพระองค์และเขาก็ภูมิใจในภาษาของเขาด้วยว่าเป็นภาษาที่พระเจ้าทรงให้เกียรติและก็ให้ความสำคัญมากกว่าจึงทำให้คนยิวเนี่ยรู้สึกยิ่งใหญ่กว่าชาวต่างชาติและการที่เขาเองเนี่ยได้ยินภาษาต่างชาติเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกเห็นคุณค่าของภาษาเหล่านั้นเลยเป็นไปได้ว่านี่เป็นสาเหตุที่พระเจ้าทรงโปรดให้คนยิวเนี่ยพูดภาษาต่างชาติออกมาเพื่อให้คนยิวที่เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกถ่อมใจแล้วก็ยอมรับความจริงว่าพระเจ้าทรงรักทุกชนชาติและทุกภาษากิจการบทที่สองปรากฏขึ้นเพื่อจะประกาศความรักของพระเจ้าครับที่มีต่อทุกชนชาติและทุกภาษาหวังว่าเราจะไม่พลาดจากประเด็นของพระธรรมกิจการบทที่สองตอนนี้ที่กำลังประกาศความรักของพระเจ้าที่มีต่อทุกชนชาติทุกภาษาหลังจากนั้นภาษาแปลกๆเนี่ยก็ยังปรากฏในที่อื่นๆในพระธรรมกิจการด้วยเช่นกันนะครับเช่นกิจการบทที่สิบข้อที่สี่สิบสี่บันทึกว่าขณะเปโตรยังกล่าวคำเหล่านั้นอยู่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาสถิตกับทุกคนที่ฟังพระวจนะบรรดาคนเข้าสุนัตคือคนยิวที่เชื่อแล้วซึ่งมาพร้อมกับเปโตรต่างประหลาดใจเพราะว่าพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่คนต่างชาติด้วยเพราะเขาทั้งหลายได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆและยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเปโตรจึงถามว่าใครจะห้ามไม่ให้คนเหล่านี้รับบัพติศมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่ปรากฏภาษาแปลกๆขึ้นเพื่อให้คนยิวเนี่ยได้รับรู้ว่าพระเจ้าทรงยอมรับคนต่างชาติด้วยเช่นกันในกิจการบทที่สองคนยิวพูดภาษาแปลกๆออกมาพูดภาษาอื่นๆออกมาเพื่อจะประกาศว่าต่อให้ฉันเป็นยิวฉันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับชนชาติอื่นได้ในพระคุณของพระเจ้าครั้งนี้คนยิวตรงนี้นะครับก็กำลังรับรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับคนที่เป็นคนต่างชาติด้วยเหรอฉันนึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตกับคนยิวที่มาเชื่อเท่านั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้คนยิวเองได้สัมผัสว่าพระเจ้าทรงยอมรับคนต่างชาติเข้ามาด้วยเช่นกันในเหตุการณ์นี้นะครับพระเจ้าทรงใช้ภาษาแปลกๆเพื่อที่จะบอกให้คนยิวเนี่ยรับรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคนต่างชาติด้วยและก็ให้เขาเนี่ยออกไปประกาศกับคนต่างชาติให้มากยิ่งขึ้นครับ คราวนี้เรามาดูในอีกตอนหนึ่งครับของภาษาแปลกๆที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองถึงบทที่สิบสี่ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองเนี่ยบอกเราอย่างชัดเจนว่าภาษาแปลกๆเป็นหนึ่งในของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีมาในชีวิตของผู้เชื่อแม้แต่ภาษาแปลกๆเองก็มีไว้เพื่อที่จะทำให้ผู้อื่นเจริญขึ้นซึ่งเราพบหลักฐานตรงนี้เนี่ยในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าที่บอกว่า ภาษาแปลกๆนั้นมีไว้เพื่อที่จะทำให้ผู้อื่นเจริญขึ้นครับถ้าพี่น้องพูดภาษาแปลกๆได้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าจะทรงใช้พี่น้องในการที่จะเสริมสร้างผู้อื่นตามที่พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ได้ระบุไว้แต่ถ้าพี่น้องพูดภาษาแปลกๆไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าพระเจ้าก็คงจะมีพระประสงค์ในการที่พี่น้องจะใช้ของประทานที่พี่น้องมีอยู่ในการเสริมสร้างผู้อื่นเช่นกันแต่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองตอนท้ายเนี่ยนะครับบอกเราไว้อย่างชัดเจนว่าบางคนก็มีของประทานอย่างนี้บางคนก็มีของประทานอย่างนั้นบางคนก็พูดภาษาแปลกๆได้คำว่าบางคนพูดภาษาแปลกๆได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าไม่ใช่ทุกคนจะต้องพูดภาษาแปลกๆได้ในกรณีที่ภาษาแปลกๆเป็นของประทานดังนั้นของประทานที่เรามีแต่ละคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะประทานให้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมีเหมือนกันแล้วเราก็พบว่าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์เนี่ยในบทที่สิบสองเนี่ยบอกว่าของประทานเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างในบทที่สิบสี่เนี่ยบอกกับเราว่าควรจะใช้ของประทานอย่างไรบ้างในบทที่สิบสามบอกกับเราว่าเราควรจะใช้ของประทานให้เหมาะสมอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ผมพูดไปแล้วใน อี พี ที่ชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ใดแต่ว่าเนื่องจากเราพูดถึงของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องการพูดภาษาแปลกๆจึงต้องเน้นเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่เราใช้ของประทานเนี่ยต้องใช้ด้วยความรักครับ พี่น้องครับในบทที่สิบสี่เนี่ยบอกเราไว้อย่างชัดเจนว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้ห้ามในการที่ใครบางคนจะพูดภาษาแปลกๆถ้าพูดออกมาแล้วเนี่ยควรจะมีคนแปลถ้าไม่มีคนแปลเนี่ยก็ขอให้กลับไปดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้อที่สี่ก็คือให้พูดอยู่คนเดียวหรือพูดกับพระเจ้าเพราะว่าเวลาที่เรามารวมตัวกันในที่ประชุมเนี่ยนะครับจุดประสงค์ของการมารวมตัวกันก็คือเพื่อที่จะสื่อสารกันสื่อสารกันเพื่ออะไรครับเพื่อจะเสริมสร้างชีวิตของกันและกันเราไม่ได้มารวมตัวกันเพื่อให้ฉันเจริญขึ้นแต่เรามารวมตัวกันเพื่อให้เราเจริญขึ้นนั้นอาจารย์เปาโลจึงสะกิดใจพวกเรานิดหนึ่งว่าถ้าคุณจะใช้ของประทานใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของประทานในการพูดภาษาแปลกๆหรือของประทานอื่นก็ตามอย่าใช้เพื่อให้ตัวเองเจริญขึ้นฝ่ายเดียวถ้าคิดว่าจะให้เจริญขึ้นฝ่ายเดียวคือของประทานจะให้ตัวเองเจริญขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยทำกับข้าวเก่งผมก็มีของประทานในการปฏิบัติในการทำกับข้าวไม่มีใครอยู่กับผมสักคนเลยครับแต่ผมทำกับข้าวเนี่ยผมก็เจริญขึ้นเพราะผมฝึกทำกับข้าวใช่ไหมและคนหนึ่งก็จะเจริญขึ้นหลังจากนี้คือเขาจะได้กินกับข้าวผมใช่ไหมภาษาแปลกๆก็เหมือนกันพี่น้องอยู่คนเดียวพี่น้องพูดคนเดียวก็เจริญขึ้นก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วหลังจากนั้นถ้าพี่น้องอยู่คนอื่นพี่น้องทำให้คนอื่นเจริญขึ้นด้วยการแปลก็จะดีอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่กำลังบอกว่าอะไรก็ตามที่เราทำอยู่คนเดียวแล้วเจริญขึ้นอาจารย์เปาโลไม่เคยห้ามแต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วมีบางคนเนี่ยอาจจะฟังไม่ออกเวลาที่เราพูดเขาก็จะไม่ได้รับความเจริญขึ้นมันก็จะไม่ตอบจุดประสงค์ของการมาอยู่ร่วมกันหรือการมานมัสการร่วมกันนั่นเองนั่นคือประเด็นของอาจารย์เปาโลนั้นเวลาที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยจงทำให้คนอื่นเจริญขึ้นผ่านทางของประทานที่ท่านมีนั่นคือประเด็นที่บอกนี่ไม่ได้เป็นการตำหนิคนที่พูดภาษาแปลกๆได้หรือไม่ได้ตำหนิคนที่ไปทำให้ตัวเองเจริญขึ้นในที่ประชุมแต่กำลังบอกว่าไหนๆจะมาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยก็อย่าทำให้ตัวเองเจริญขึ้นฝ่ายเดียวแต่พยายามทำให้คนอื่นเจริญขึ้นด้วยดีไหม คราวนี้ที่ต้องเขียนบทที่สิบสี่ขึ้นมาเนี่ยคงจะเป็นเพราะว่าคนบางคนไปบอกอาจารย์เปาโลแหละครับบอกว่าเวลาประชุมกันเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าคนนั้นก็พูดอย่างนี้ทีคนนี้ก็พูดอย่างนี้ทีคนนั้นก็ภาษาแปลกๆคนนี้ก็มีเสียงเพลงคนนี้ก็มีคำวิวรณ์คนนี้ก็มันทำให้เกิดความสับสนในที่ประชุมอาจารย์เปาโลจึงมาบอกว่าเวลาอยู่ประชุมร่วมกันเนี่ยขอให้เกิดความเป็นระเบียบในการสื่อสารเพื่อการสื่อสารของเราเนี่ยจะได้สร้างคนอื่นให้เจริญขึ้นประเด็นมันอยู่ที่คนอื่นเจริญขึ้นอันนี้คือกรณีที่เกิดขึ้นในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ แต่สมมุติว่ามันมีกรณีอีกกรณีหนึ่งอาจจะไม่ใช่กรณีหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่แต่ว่าในที่ประชุมแห่งหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์ครับ ผมไม่มีปัญหาครับถ้าเขาพูดภาษาแปลกๆแล้วผมก็ไม่รู้สึกรำคาญอะไรครับอันนี้ผมก็เดาว่าอาจารย์เปาโลอาจจะบอกว่างั้นก็แล้วแต่คุณก็อยู่กันไปคุณก็คุยกันไปเพราะว่ามันไม่มีปัญหานี่ในที่ประชุมของคุณไม่มีใครสะดุดไม่มีใครรู้สึกว่าอยากจะให้อีกคนหนึ่งเงียบมันก็เป็นข้อตกลงของคุณเองดังนั้นอันนี้ไม่ได้มาบอกว่าเราจะทำในสิ่งที่ขัดกับพระคัมภีร์แต่เรากำลังบอกว่าเราต้องดูที่จุดประสงค์ของพระธรรมตอนนี้ว่าจุดประสงค์ของพระธรรมตอนนี้เนี่ยกำลังบอกว่ามีคนสะดุดไหมมีคนรู้สึกสูญเสียสมาธิในการที่จะนมัสการไหมถ้ามีคนรู้สึกสูญเสียสมาธิในการนมัสการก็ให้คนที่อาจจะเป็นเหตุให้เขาสูญเสียสมาธิเนี่ยช่วยช่วยเขาหน่อยให้เขาไม่ต้องสูญเสียสมาธิแต่ถ้าเขาไม่ได้สูญเสียสมาธิก็คงจะไม่มีปัญหาบังคับที่เราจะใช้ของประทานของเราในการที่จะเสริมสร้างกันและกันในสิ่งที่เราตกลงร่วมกัน ภาษาแปลกๆครับใช้เพื่ออะไรครับในตามพระคัมภีร์นะครับแล้วก็พบว่าภาษาแปลกๆเมื่อเราเห็นในแต่ละสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีจุดประสงค์แตกต่างกันเพราะเราพบว่าในกิจการบทที่สองเนี่ยจุดประสงค์คือประกาศความรักของพระเจ้าว่ามีต่อทุกชนชาติทุกภาษาพอมาถึงกิจการบทที่สิบเนี่ยภาษาแปลกๆถูกใช้เพื่อจะบอกให้คนยิวรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคนต่างชาติเท่าเทียมกันกับคนยิวเลยเหมือนกับที่พระองค์ทรงให้พวกเขาพูดภาษาแปลกๆได้ในบทที่สองตอนนี้คนต่างชาติก็พูดภาษาแปลกๆได้ในบทที่สิบเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยพอไปถึงพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยภาษาแปลกๆถูกใช้ในอีกจุดประสงค์หนึ่งคือจุดประสงค์แห่งการที่จะเผยพระวจนะเพราะในบทที่สิบสี่บอกว่าบางคนก็เผยพระวจนะเป็นภาษาแปลกๆเผยพระวจนะคืออะไรครับคือการนำพระประสงค์ของพระเจ้ามาสู่ความเข้าใจของมนุษย์บางครั้งพระเจ้าอาจจะใช้ภาษาอื่นๆในการนำพระประสงค์ของพระองค์มาสู่มนุษย์ด้วยอีกภาษาหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจแต่ก็ต้องมีคนแปลอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของภาษาแปลกๆตรงนั้นจุดประสงค์สุดท้ายของภาษาแปลกๆคือทำให้คนพูดเนี่ยเจริญขึ้นอันนั้นก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ตอนต้นใช่ไหมครับ แต่ก็มีข้อควรระวังของการใช้ภาษาแปลกๆเพื่อให้ตัวเองจำเริญขึ้นก็คืออย่าไปใช้ภาษาแปลกๆนี้ในที่ประชุมจนกระทั่งคนอื่นเนี่ยรู้สึกสับสนหรือว่าไม่มีสมาธิในการประชุมนมัสการเพราะว่าคุณพยายามจะทำให้ตัวเองเจริญขึ้นแล้วคนอื่นเนี่ยถูกขัดขวางไม่ให้เจริญขึ้นมันก็น่าเสียดาย มีคำถามว่าภาษาแปลกๆเนี่ยยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ไหมนะครับคำตอบเนี่ยครับมันไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ว่าภาษาแปลกๆหยุดไป ดังนั้นเราจึงไม่สามารถจะตอบได้ว่าภาษาแปลกๆเนี่ยทำไมถึงจะไม่มีอยู่ในปัจจุบันคือเราไม่ได้มาตอบว่ามีหรือไม่มีแต่เราบอกไม่ได้ว่ามันหายไปฉะนั้นสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นคำถามนิดนึงสำหรับพี่น้องหลายๆกลุ่มแต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่าไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนบอกว่ามันหายไป เพียงแต่สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยก็เนื่องจากผมแปลไม่ออกผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ภาษาแปลกๆหรือเปล่าและสิ่งหนึ่งที่คุณจะบอกว่ามันไม่ใช่เนี่ยคุณก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ในเวลาเดียวกันที่คุณพูดออกมาคุณก็ไม่สามารถจะยืนยันว่ามันใช่ดังนั้นในตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราพูดออกมาเป็นภาษาของใจเราหรือเปล่ากับพระเจ้าโดยที่เราก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่ามันคือภาษาอะไรคำถามก็คือมันอาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่ภาษาแปลกๆก็ได้ตราบใดที่เขาไม่ได้ผิดพระคัมภีร์ในเรื่องที่เขาจะรบกวนที่ประชุมหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้ผิดพระคัมภีร์ในแง่ที่ว่าไปพูดอะไรที่ไปลบหลู่เกียรติของพระเจ้าหรือว่ารู้สึกว่ามาจากวิญญาณอื่นเนี่ย ผมก็คงจะไม่ไปตัดสินใครว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นใช่หรือไม่ใช่ภาษาแปลกๆผมก็คงจะต้องเดินถอยหลังออกมาแล้วก็บอกว่าแล้วแต่พระเจ้ากับคุณจะคุยกันว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคุณมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่มาจากพระวิญญาณจริงๆแล้วก็กำลังติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า เป็นไงบ้างครับพี่น้องเมื่อเราได้มาศึกษาเรื่องภาษาแปลกๆกันแล้วเราก็เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าภาษาแปลกๆคืออะไรแล้วก็ใช้อย่างไรนะครับเมื่อเราเข้าใจว่าใช้อย่างไรแล้วเนี่ยก็หวังว่าพี่น้องจะใช้ภาษาแปลกๆเพื่อที่คนอื่นจะได้เจริญขึ้นแล้วก็ไม่ใช้ภาษาแปลกๆในการที่มาเป็นเครื่องมือในการทำให้เราเนี่ยห่างกันออกไปแต่ว่าเราจะให้เกียรติกันและกันในการที่เรามีการตีความพระคัมภีร์ที่อาจจะแตกต่างกันในบางส่วนแต่ไม่ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรเรามีสิ่งที่เหมือนกันมากกว่าสิ่งที่เราแตกต่างกันขอให้เราได้รู้ว่าของประทานของเรานั้นมีไว้เพื่อที่จะทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติและคนอื่นได้รับพระพรครับถ้าพี่น้องมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกอย่าลืมนะครับส่งคอมเมนต์มาหาเราแล้วก็บอกเราว่าอยากจะให้เรารีวิวเรื่องอะไรนะครับแล้วเราจะนำสิ่งเหล่านั้นมาประมวลแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมารีวิวให้พี่น้องได้รับรู้ร่วมกันแล้วพบกับผมเอก ชาติชายในรีวิวไบเบิล อี พี หน้าครับ
หากพี่น้องคนไหนอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook CGN TV Thai พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ